You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes.
ใส่ ใส่ได้ตูดนะคะ แต่ว่าเอวไม่ได้ค่ะ ทุกคนเห็นไหม ตัวนี้ได้นะคะ ตัวนี้เป็นยีนยืดนะคะ ยีนยืดนะคะ ราคามันไม่ธรรมดา ได้ของแค่นี้ ได้ของนิดเดียวแต่ว่า นี่แหละค่ะ ราคาก็ประมาณนี้แหละ เวลาเขาร้านไทยทีหมดไปต่ำกว่าพันทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้นะคะว่าเจอกับนุชแล้วนะคะ นุชได้ มีเวลานิดนึงนะคะ มาทำคลิปนะคะ ทักทายสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือ วันอังคารนะคะ วันอังคารที่สิบสองนะคะ นุชอะมาทำงานนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวนุชจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จะขึ้นไปทำงานนะคะคอยดูว่าวันนี้น่ะนุชจะได้ทำคลิปอะไรให้ทุกคนดูบ้างนะ อาจจะเป็น กิจวัตรประจำวันปกติธรรมดาของนุชที่นุชมาทำงานเนาะอาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะคะ แต่ก็อยากจะมาทำคลิปอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ว่านุชยังอยู่นะคะ ก็คิดถึงทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คิดถึงกันและที่คอมเมนต์มาคุยกัน แล้วก็ถามว่านุชสบายดีไหมแล้วก็อยากให้นุชลงคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ยังคิดถึงกันที่ยังไม่ลืมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวนุชขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.
ทุกคนตอนนี้นะคะนุชก็เลิกงานแล้วนะคะ ตอนนี้นุชก็ จะไปเจอเชอรี่นะคะเชอรี่จะเลิกงานตอนสี่โมงนะคะท่านเนี่ยนุชก็เลยว่าจะเดินมาดูกางเกงยีนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านเสื้อผ้านะคะ พอดีอะกางเกงที่นุชเคยใส่ได้อะค่ะ มันใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนเนี้ยเริ่มจะติดขาติดสะโพกแล้วนะคะ นุชเลยต้องมาหากางเกงยีนใส่ใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้กางเกงสักตัวไหมนะคะ ตั้งใจว่าจะเอากางเกงยีน เอวสูงนะคะเพราะนุชอยากได้กางเกงยีนเอวสูง เอาไว้ใส่หน้าร้อนสวยๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะคะ กางเกงยีน เยอะแยะมากมายเลยค่ะกางเกงยีนเต็มไปหมด นุชชอบกางเกงยีนสีซีดๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าอยากได้เอวสูง เอวสูงผ้ายืด แล้วก็ชอบแบบขาดๆอย่างเงี้ยค่ะ
Didn't know That the honeymoon's just a phase.
อันนี้อยู่ที่ราคา สองร้อยสิบเก้า โครนนะคะ
Firsthand
แต่ว่าผ้ามันไม่ผ้ามันไม่ยืดนะ ผ้ามันแข็ง เป็นเกงยีนผ้าแข็ง
would last forever. Oh.
<laughs> มืดอยู่นะคะ ข้างในมันไม่ค่อยสว่างแล้วทุกคน จะให้ดูกางเกงยีนที่นุชลองนะคะ นี่ ขา ยาวมาก แต่ทรงทรงขากระบอกที่เขากำลังฮิตกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ นุชจะบอกว่าตอนนี้นุชใส่กางเกงไซส์สามสิบแปดนะคะ สะโพกอะสะโพกอะได้นะคะ แต่ว่าเอวอะ เอวอะ หลวมนะคะ ทุกคนหลวมไปนิดนึงนะ แต่สะโพกอะได้นะคะ ดู ตอนนี้นุชนะคะ สะโพกสามสิบเก้านิ้วนะคะสามสิบเก้าเกือบสี่สิบแล้วนะคะ สะโพกนุชอะ สะโพกได้นะคะทุกคนแต่ว่าเอวหลวมนะ
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I
ตอนนี้เลือกหากางเกงใส่ยากมากทุกคน เพราะว่า ขาได้นะคะ มาแน่นตรงนี้ นะคะ แน่นสะโพกเพราะเราปั้นสะโพกไง แล้วถ้าเนี่ย ถ้าซื้อไปใส่ไม่กี่เดือนเดี๋ยวนุชจะต้องมาเปลี่ยนกางเกงอีกแน่นอนเลยอะตัดสินใจซื้อกางเกงยากนะช่วงเนี้ย พอเดี๋ยวซื้อไปใส่ได้ไม่เท่าไหร่มันก็ จะต้องเปลี่ยนอีกแล้วมั้งคะทุกคนเนี่ย ต้องหากางเกงยีนยืดใส่ค่ะ อันนี้มันยืนยีนแข็ง
Before we split up, always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon.
นี่นะ คะตอนนี้นะนุชมา ที่ ร้านโฮเอ็มนะคะ เพราะว่าร้านเอ่อร้านแรกอะนุช ยังไม่ถูกใจกางเกงนะคะ เพราะว่ามันได้ตูดนะคะ ทุกคนเห็นกระจกหลังไหม นั่นนะคะตูดนุช มันใส่ได้ตูดนะคะ <laughs> แต่ เดี๋ยวใส่ ใส่ได้ตูดนะคะ แต่ว่าเอวไม่ได้ค่ะ ทุกคนเห็นไหม ตัวนี้ได้นะคะ ตัวนี้เป็นยีนยืดนะคะ ยีนยืดนะคะ แต่ว่าขายาวมาก นุชต้องพับขาขึ้นละนุชจะต้องไปตัดขา ถ้านุชจะเอาตัวเนี้ยนะคะ นุชจะต้องตัดขา ดูกระจกฝั่งนี้บ้างแล้วเราจะเห็นข้างหลัง เห็นไหมคะ นั่นนะข้างหลังนุช นี่นะคะ ข้างหลัง ใส่สวยอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นยีนยืดเนาะ มันจะเข้ากับทรงสะโพก เอ่อกระหุ่นของเรานะคะ แต่ว่านุชต้องเอาไปตัดขาแค่นั้นแหละค่ะ ตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ที่ โฮ เอ็ม ราคาที่ โฮ เอ็ม ตอนนี้เนาะ เสื้อยืดก็สวยนะคะ ใส่กับเอวสูง อนุจะยัดให้ดูแบบนี้ก่อน ตัวนี้สวยมากทุกคน ข้างหน้านะคะ ข้างหลัง จะถึงฤดู เออ จะถึงฤดู <laughs> จะถึงเทศกาลกินไข่แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย เขาเอาไข่ เอ่อ ทำเป็นแบบแขวนนะคะ ไข่ เทศกาลกินไข่ของประเทศสวีเดน ตอนนี้นะคะ นุชอยู่นั่งอยู่ในรถกับเจอรี่นะคะ เจอรี่มารับนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านพร้อมกันนะคะ เจอรี่เลิกงานแล้ว วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ Very beautiful sky you see today.
Mm, idag är det aprilväder.
ตอนนี้นะคะร้อนเลยอ่ะ นุชร้อนแล้วอ่ะ อยู่ดีๆแบบร้อนทันทีเลยอ่ะ
Som jag tycker det ska vara.
อยู่ดีๆจะร้อนก็ร้อนปุ๊บปั๊บเลยนะคะ ทุกคน
Sätt och gå till shop.
ตอนนี้เราอยู่กับคุณเจอรี่นะคะ
Ja.
เจอรี่กำลังขับรถใช่ นุชจะไปไทยช็อป จะไปซื้อพริกแห้งนะคะ เอามาคั่วทำพริกป่นนะคะ แล้วก็ว่าจะไปซื้อน้ำปลา แล้วก็จะไปซื้ออาหารไทยสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไปร้านอาหารไทย ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่นุชนะจะเหลือถึงร้านไทยหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นุชร้อนมากเลยอะเหงื่อแตก บทจะร้อนก็ร้อนยังเพิ่งจะหนาวไปเมื่อวานเองวันนี้มาร้อนแดดออกร้อนปุ๊บปั๊บทันทีเลย งงมาก
We gonna buy fish key in a bottle.
We Gonna go to buy some
ปลาขี้
inte ปลาขี้ some Thai มอด
And ปลาขี้ in a bottle.
ปลาร้า
ปลาร้าขี้ in a bottle.
เจลลี่กลมได้ say hello สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีไหม
สบายดีครับ
<laughs> I tell you to ask people สบายดีไหมติ๊งตอง
Oh, you didn't tell me to.
ดูนะคะ ทุกคนอากาศวันนี้อื้อหือชอบมากเลยแดดมาแล้ว ร้อนแล้วเจลลี่ Good weather now
Mm.
ไปเดี๋ยวเราจะไปแวะร้านไทยนะคะ <laughs> ให้เจอรี่ลองดื่มอันนี้นะคะทุกคน น้ำมะพร้าวเผา มันมันเหมือนกลิ่นน้ำตาลนะทุกคน หวานมันหวานมันมันมันไม่ค่อยได้กลิ่นมะพร้าวนะทุกคนมันแบบออกไปทางน้ำตาลมากกว่า เหมือนน้ำตาลต้มอะค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะนุชอะซื้อกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านกลับบ้านกันค่ะ Let's go นุชหยุดนะคะเทศกาลกินไข่นะคะสี่วันนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะสี่วันเลยท่านี้นุชก็เลยอยากซื้อแล้วก็ซื้อกุ้งนะคะ เอาไว้มาทำตำตำกุ้งสดอะไรกินอย่างนี้นะคะ ชิวๆพักผ่อนอยู่บ้านสี่วันนะคะหมดไปตั้งพันกว่านะทุกคน อยากกินอาหารไทยๆทีหนึ่งหมดหลายจริงๆเขาร้านไทยทีหนึ่งตอนนี้นะคะนุชจะพาจารี่นะคะ ไปซื้อพิซซ่านะคะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะแวะกลับบ้านค่ะเดี๋ยวนุชจะถึงบ้านแล้วนุชจะให้ดูนะว่านุชได้อะไรมาบ้างนะคะ ราคาเท่าไหร่เป็นราคาไทยเท่าไหร่นะคะคนนี้ค่ะนุชที่ไปซื้อกับข้าวมาในร้านไทยนะคะ เนี่ยมีแค่นี้เองพริกแห้งสองถุงนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์เส้นเส้นจันทร์สามห่อนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะทุกคน เอ่ออะไรนะหน่อไม้นะคะ หน่อไม้กระป๋อง น้ำปลาร้าสองขวดน้ำปลานะคะมะละกอหนึ่งลูก แล้วก็มาม่านะคะ แล้วก็มีผงเอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวน้ำตก กับกุ้งนะคะหนึ่งห่อ เนี่ยทุกคนบิลทั้งหมดหนึ่งพันห้าสิบโครนแพง ถ้าอยากจะกินของไทยก็เป็นอย่างนี้นะคะ ราคามัน ราคามันไม่ธรรมดา ได้ของแค่นี้ ได้ของนิดเดียวแต่ว่า นี่แหละค่ะ ราคาก็ประมาณนี้แหละ เวลาเขาร้านไทยทีหมดไปต่ำกว่าพันทุกคน เดี๋ยววิดีโอนี้นุชขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ นุชจะต้องไปอาบน้ำสระผมนะคะทำกับข้าวนะคะ เตรียมกับข้าวไปห่อข้าวไปที่ทำงานพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย